สังคมไม่เข้าใจคำว่า social support หลายๆคนก็จะเข้าใจว่า social support มันคือการต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา หรือว่าต้องถามตลอดเลยว่าแบบไหวไหมเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งในความเป็นจริง social support มันอาจจะง่ายกว่านั้น ถ้าเรามาคุยกันในเรื่องของ social support นะครับ ส่วนมากมันก็จะเป็นในเรื่องของพื้นที่ปลอดภัย แล้วก็สนับสนุนให้เขาเกิดกระบวนการในการที่จะยอมรับ แล้วก็อยู่ร่วมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของแต่ละคนเนาะ ทีนี้ตัวของ social support เองอะครับ มันก็จะมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือแบบไม่มีเลย อันที่สองก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่มีแต่เจ้าตัวไม่เห็น กลุ่มที่หนึ่งเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะ แต่ว่าตัวของคนที่อยู่ในครอบครัวเองอะไม่ได้เป็น social support ก็คือไม่ได้สนับสนุนในเรื่องของกำลังใจที่เขาจะสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาได้ หรือคนที่อาจจะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือไปทำงานต่างจังหวัดด้วยตัวคนเดียว มีปัญหาก็ไม่กล้าปรึกษาใคร ต้องเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองเพียงลำพัง คนส่วนใหญ่ที่ไม่มี social support เลยอะครับ เขามักจะวิ่งหาอะไรที่มันอาจจะไม่ได้เหมาะสมหรือไม่ได้ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น วิ่งไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่อาจจะใช้ยาเสพติด หรือสังคมของการพนันนะครับ สุดท้ายผลกระทบมันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็วนกลับมาที่สังคม แล้วก็อาจจะเป็นเราก็ได้ที่ได้รับผลกระทบตรงนั้น ทีนี้มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมีแต่ไม่รู้ว่ามีครับ เราจะเห็นว่าโอ้เขาก็มีครอบครัวที่ support มาก แต่เจ้าตัวทำไมมองไม่เห็น มันอาจจะมีหลายปัจจัยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพจิต ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าไบโพล่าหรือโรคจิตเภทหรือโรคจิตเวชอื่นๆ ที่อาจจะทำให้เขาอะมีการรับรู้หรือแปลความหมายเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่มันคลาดเคลื่อนไป รวมถึงการไม่เห็น social support ที่มีอยู่ก็อาจจะไปกระตุ้นให้เกิดอาการที่รุนแรงขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน ผลกระทบที่มันจะตามมาคือเขาก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระนะหรือทำให้คนรอบข้างลำบาก เขาอาจจะตัดสินใจฆ่าตัวตาย หรือแม้กระทั่งทำร้ายตัวเอง เพื่อพยายามหาทางในการรับมือกับอารมณ์ของตัวเองโดยที่ไม่ไปกระทบคนอื่น ผลกระทบที่มันจะตามมานอกเหนือจากกระทบเจ้าตัว มันก็อาจจะกระทบคนรอบข้างของเขาด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างหลายๆเคสที่เคยเจอเนี่ย เวลาที่เขาทำร้ายตัวเองแล้วคนรอบข้างที่เป็น social support ของเขาจริงๆอะครับเห็นนะก็อาจจะรู้สึกเสียใจหรือโทษตัวเอง ซึ่งไอ้ความรู้สึกเหล่านี้มันค่อนข้างยากลำบากในการจัดการมากๆเลย ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันเกิดจากการที่สังคมไม่เข้าใจคำว่า social support ผมอยากจะมาชวนทุกคนในการหา social support ให้ตัวเองก่อน อันแรกเลยก็คือเรื่องของการที่อยากให้สำรวจตัวเองก่อนว่าเวลาที่มีเรื่องยากลำบากมากๆเนี่ยเราไม่กล้าขอความช่วยเหลือหรือเปล่า ถ้าใช่นะครับ อยากให้ลองฝึกในการขอความช่วยเหลือเรื่องเล็กๆน้อยๆดูบ้าง การที่เราทำทุกอย่างด้วยตัวเองมากๆเนี่ยบางทีมันอาจจะเหนื่อย หรือมันอาจจะง่ายขึ้นถ้าเราขอความช่วยเหลือบ้าง ข้อที่สอง มองไปรอบๆตัว แล้วก็ดูว่ามีใครบ้างที่เวลาเรามีปัญหาเราสามารถที่จะไปคุยกับเขาได้ เรื่องนี้อาจจะคุยกับคนนี้ เรื่องนี้คุยกับอีกคนนึง เรามี social support อยู่รอบๆตัว เพียงแต่ว่าเขาอาจจะพร้อมที่จะสนับสนุนเราด้วยเรื่องคนละแบบกัน ข้อที่สามนะครับ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอพื้นที่ใหม่ๆ หรือลองไปเจอผู้คนกลุ่มใหม่ๆ ที่พร้อมที่จะสนับสนุนเราในเรื่องอื่นๆ เพิ่มเติมขึ้นมา อันสุดท้ายถ้าแบบไม่ได้จริงๆ มองรอบๆตัวแล้วแบบไม่รู้จะไปหาใครดี เจอผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยา อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติมากๆ มาพูดคุยเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน สรุปสั้นๆแบบนี้ละกันนะว่าแบบบางที การเป็น social support เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องไปทำทุกอย่างให้เขาหรือไปช่วยทุกๆปัญหาของเขาอะไรเงี้ยครับ บางทีการนั่งอยู่ข้างๆ โดยที่ไม่พูดอะไรเลย แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้นะก็อาจจะเพียงพอแล้วในการเป็น social support หรือคนที่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับความรู้สึกที่ว่าเราไม่มี social support นะครับ ลองมองพื้นที่ที่มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยอ่ะ บางทีเราลดความคาดหวังของตัวเองลงมา แล้วก็แค่มีใครสักคนหนึ่งที่เขายอมรับในความเป็นมนุษย์ของเรา พร้อมที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เรา นั่นก็อาจจะเพียงพอแล้วในการที่เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า social support ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถเป็นและสามารถมี social support ได้ ถ้าเราทุกคนเริ่มจากการสร้างมันไปพร้อมๆกันครับ